สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาดูสรุปเรื่องมลพิษทางอากาศกันนะครับ มลพิษทางอากาศ คือ ภาวะของอากาศที่มีสารเจือปนอยู่ในปริมาณที่มากพอ และเป็นระยะเวลานานพอที่จะทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพและอนามัยของมนุษย์ สัตว์ พืช และวัสดุต่างๆนะครับ แหล่งที่ก่อเกิดมลพิษทางอากาศมีสองอย่างคือ หนึ่งเลยนะครับ เกิดจากธรรมชาตินะครับ ก็เช่น การระเบิดของภูเขาไฟ ตูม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 ไฟป่าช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 าและเกิดเน่าเปื่อย เหม็นมาก และฝุ่นละออง <coughs> สองเลยนะครับ เกิดจากฝีมือมนุษย์ ก็ถือว่าเป็นสาเหตุหลักๆเลยนะครับ ในการเกิดมลพิษทางอากาศ สิ่งที่มนุษย์ก่อขึ้นก็จะเป็นการขับรถยนต์ส่วนตัว เพราะว่ารถยนต์ส่วนตัวนะครับ มีมลพิษแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีอะไรที่มากมายออกมาจากท่อไอเสียครับ และอีกหนึ่งนะครับสำคัญเลยนะครับคือโรงงานอุตสาหกรรมครับผม เป็นโรงงานที่ปล่อยควันมลพิษทำให้เกิดสิ่งผิดปกติทางอากาศนะครับทำให้อากาศเป็นพิษได้นะครับ และยังไม่หมดแค่นั้นยังมีอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันต่อเลย ผลกระทบของมลพิษทางอากาศ หนึ่ง ทำลายสุขภาพ อากาศเสียทำให้เกิดโรคแพ้อากาศ โรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ โรคเกี่ยวกับการไหลเวียนของโลหิต ผลที่เกิดในระยะยาวอาจทำให้ถึงตายได้ สอง ทำลายสิ่งก่อสร้างและเครื่องใช้ โดยเฉพาะสิ่งก่อสร้างที่ทำด้วยโลหะ ทำให้เกิดการสึกกร่อน แถมยังทำให้หนังสือและศิลปกรรมต่างๆ ต้องเสียหาย สาม ทำให้ทัศนวิสัยเลวลง และมีผลทำให้อุณหภูมิของอากาศ ลดต่ำลงกว่าปกติได้ ทัศนวิสัยเลวลง ก่อให้เกิดอุบัติเหตุทั้งในอากาศ ท้องถนน และท้องน้ำ การควบคุมมลพิษ มีด้วยกันสามข้อคือ หนึ่ง ออกกฎหมายควบคุม สอง กำหนดมาตรฐานเพื่อควบคุมดูแลคุณภาพอากาศ สาม การควบคุมแหล่งกำเนิด จบแล้วครับ สวัสดีครับ เพื่อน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 